น้ำยาบ้วนปากเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยเสริมให้ช่องปากสะอาดและลมหายใจสดชื่น แต่การใช้น้ำยาบ้วนปากอย่างเดียวไม่สามารถทดแทนการทำความสะอาดหลักได้ คือการแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันนะคะ แล้วน้ำยาบ้วนปากมีวิธีเลือกวิธีใช้ยังไง มาฟังกันค่ะ น้ำยาบ้วนปากแบ่งได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. น้ำยาบ้วนปากทั่วไป น้ำยาบ้วนปากหรือ Cosmetic Mouthwash ใช้เพื่อให้ลมหายใจหอมสดชื่นได้ชั่วคราว ช่วยลดกลิ่นปาก และในบางครั้งอาจผสมฟลูออไรด์ที่มีฤทธิ์ป้องกันฟันผุ ใส่สารที่ทำให้ฟันขาวขึ้น เป็นต้นค่ะ แต่น้ำยาบ้วนปากกลุ่มนี้ไม่มีส่วนผสมของสารยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากนะคะ 2. น้ำยาบ้วนปากที่มีผลต่อการรักษา หรือ Therapeutic Mouthwash มีส่วนผสมของสารยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก เช่น สารคลอเฮกซิดีน จะใช้น้ำยาบ้วนปากกลุ่มนี้ในกรณีที่คนไข้ได้รับการผ่าตัดในช่องปาก หรือมีปัญหาในการควบคุมคราบจุลินทรีย์ในช่องปาก แต่การใช้น้ำยาบ้วนปากกลุ่มนี้ติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดคราบติดบนผิวฟัน และจะทำให้สมดุลของเชื้อโรคในช่องปากเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ จึงไม่ควรใช้น้ำยาบ้วนปากในกลุ่มนี้ติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ วิธีเลือกน้ำยาบ้วนปาก แนะนำให้เลือกน้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อหวังผลในการป้องกันฟันผุ และเลือกแบบที่ไม่มีแอลกอฮอล์เพื่อลดการระคายเคืองเยื่อบุในช่องปากด้วยค่ะ นอกจากนี้การเลือกน้ำยาบ้วนปากยังขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ เช่น เพื่อลมหายใจหอมสดชื่น ต้องการลดอาการเสียวฟัน ลดเหงือกอักเสบ ลดเชื้อโรคในช่องปาก เป็นต้นค่ะ ซึ่งคุณสมบัติและสารประกอบเขียนไว้อยู่บนขวดน้ำยาบ้วนปากนะคะ สามารถอ่านและเลือกใช้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ วิธีใช้น้ำยาบ้วนปากคือ 1. เทน้ำยาบ้วนปาก 20 มิลลิลิตร หรือ 4 ช้อนชาลงบนฝาขวด แล้วเทเข้าปากโดยไม่ต้องผสมน้ำเพิ่มนะคะ 2. อมกลั้วปากเป็นเวลา 30-60 วินาที 3. หลังครบเวลาบ้วนน้ำยาบ้วนปากทิ้งได้เลย โดยไม่ต้องบ้วนน้ำเปล่าตาม เพราะน้ำเปล่าจะชะล้างตัวยาออกมาได้ค่ะ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด อย่าเพิ่งทานน้ำและอาหารหลังจากใช้น้ำยาบ้วนปาก 30 นาทีนะคะ หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้ว ใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ ID ไลน์ตามนี้ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟัน ก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอนะคะ สำหรับวันนี้หมอโอคงต้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ นอกจากแฟนเพจ dentallover.com by หมอโอ แฟนเพจคลินิกทันตกรรมหมอโอ ก็ยังมีแฟนเพจกลุ่มคนรักหมอโอด้วยค่ะ ซึ่งหมอโอก็อยู่ทั้ง 3 แฟนเพจเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาทักทายกัน ก็สามารถ search ใน Facebook ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ